วันนี้เราพาน้องมาอาบน้ำตัดขนนะคะ นี่ก็ได้เวลามารับแล้วค่ะผ่านไปสามชั่วโมง รอน้องอยู่ค่ะ
อุ้ยแม่ ตลกว่ะ
พี่เวลถึงกับตกใจจำไม่ได้ค่ะ ว่านี่ตัวอะไร นี่ค่ะภาพจำในอดีตและปัจจุบันแตกต่างกันมากเลย เหมือนคนละตัวเลย เอาฉี่ซะงั้นทับที่เลยค่ะ
คนละคน
มันดูเหมือนไม่ใช่มันนี่เลยอะ
ระวังระวังลูกระวังอุ้มอุ้มค่ะอุ้ม อุ้มน้องขึ้นไป ดูมานี่ดิมา แขกตรงนี้ เดี๋ยวอุ้มน้องขึ้นไป
ไม่ใช่มันนี่คนเดิมเลยอะ
ที่ร้านก็จะรับฝากเลี้ยงสุนัขด้วยนะคะ ดังนั้นมันนี่ก็จะเจอเพื่อนหลากหลายพันธุ์เลยค่ะ มีเพื่อนเยอะเลยค่ะ
แม่ดูหน้ามันนี่ก่อนดิ
ปล่อยน้องได้ไหม
พอปล่อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติของเขาค่ะ จะได้กลิ่นของสุนัขตัวอื่นก็จะฉี่ทับ อ้าว ทำไร เนี่ยค่ะ พอปล่อยแล้วก็จะวิ่งทั่วเลยค่ะ เหมือนหาเพื่อนเล่นนะคะ แต่ไม่มีใคร มีอยู่ตัวเดียวค่ะ อยากกลับบ้านไหมเนี่ย ถึงบ้านแล้วครับ เอาขนมมาล่อ ยังตะกะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแค่หน้าตาไปแค่นั้น ดูสิ ดูสิ อุ๊ย น่ารักขึ้นนะเนี่ย น้องมันนี่